ใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง สัมพุทธชิตา
นัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะ รถ เดินไม่เต็มสูบครับตอนนี้อยู่ อะไรอ่ะ ตอกจันพอดีว่ามางานขาวดำนะแต่งตัวมางานขาวดำรถมันเดินไม่เต็มสูบมันเดินแค่3สูบนะ มันก็พอจะวิ่งกลับได้หรอกแต่ก็ สงสารมัน ตอนนี้อยู่ในปั๊มนะครับพอดีพี่กู้ภัยเขาช่วยหาเครื่องมือมาให้ผมลืมเอาเครื่องมือขึ้นรถนะก็ไม่คิดว่ามันจะเสีย ตอนนี้เราอยู่ตรงอู่กันนะครับใน เทคนิคกรุงเทพนะ ขาดหัวเทียนอยู่ไหนมาดูดิ วันนี้มีลูกค้าเอารถมาให้ใส่ตัวหลอกแอร์แบ็กของผมนะอันนี้ของเก่าที่เขาใส่มานะ ถามกันจังเลยทำไมแพงจังของผมไม่รู้นะแต่ใส่ของผมระดับ ใครที่ซื้อไปใส่เองนะครับ400เหมือนกันนะครับแต่พร้อมส่งให้ไปรษณีย์นะไม่คิดค่าส่งนะแล้วก็ไม่ดับ ทักมาบอกนะครับผมส่งของคืนให้ผมโอนเงินคืนให้แล้วส่งของกลับมาถ้าไม่ดับนะเผื่อมันมีปัญหาอื่นบางทีอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นที่พวงมาลัยอย่างเงี้ยอย่างคันเนี้ยมันมีปัญหามันมีไฟแอร์แบ็กโชว์เพราะว่าเปลี่ยนพวงมาลัย นะเป็นพวงมาลัยซิ่งอย่างเงี้ยไฟแอร์แบ็กต้องโชว์แล้วเพราะแป้นแอร์แบ็กมันออกไปนะครับเติมไหมอ้อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกล่องเนี่ย มันสามารถ ปิดระบบได้นะครับเพราะว่าวันนั้นผมมีน้องที่ซื้อของไปแล้วทักเข้ามาถามว่าอยู่ดีๆอ่ะทำไมกล่องมันไม่ทำงานนะวิธีการปิดหรือเปิดกล่องนะครับทำอย่างนี้นะ สตาร์ทรถก่อนโอเคตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะกดล็อกค้างไว้นะ กดล็อกค้างไว้ตอนที่รถสตาร์ทนะครับดูนะ1 2 3เนี่ยได้ยินเสียงมามันดังตึ๊ดหนึ่ง ถ้าตึ๊ดเดียวนี่คือเป็นการปิดระบบของกล่องรีโมทนะครับมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะยกเว้นสตาร์ทรถได้อย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมอีกทีนะผมกดค้างไว้นะ1 2 3แป๊บหนึ่ง พอดัง2ตึ๊กเนี่ยมันก็จะเปิดระบบการทำงานนะครับรถล็อกสตาร์ทผ่านรีโมทหรือว่า ล็อกรถอัตโนมัตินะครับโอเคนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแต่เฟืองนะเราต้องหล่อลื่นด้วยนะ เนี่ย ตัวดีเลยตรงเนี้ย ให้พวกน้ำยาโซเนกอ่ะมันชาเข้าไปข้างในก่อนให้มันขยับได้นะครับ แข็งมากๆเดี๋ยวมันก็จะ ไม่หมุนอีกอยู่ดีอ่ะที่เหลือเราก็ทำความสะอาดด้วยนะ เฟืองที่ใช้เป็นมีเนียมนะครับ นี่เฟืองเป็นมีเนียมนะ รับประกันเลยว่าไม่มีแตก ถ้าแตกมีแต่กระจกหักอย่างเดียว <laughs> อันนี้เฟืองอีกตัวนะครับที่เปลี่ยน มีคนถามว่าหลอด LED ผมทนไหมนะ อันนี้ลูกค้าใส่ข้างบนข้างล่าง เป็นหลอดที่ผมขายบ่อยๆนะครับเป็นแบรนด์เป็น C6X นะทั้ง C6X ทั้ง IM นะครับ ผมจะให้ดูนะว่า มันทนไม่ทนนะ นี่ เห็นอะไรไหม4 12 19นะครับ วันที่ใส่ไปวันที่4เดือน12ปี19นะครับ ตอนนี้เดือน12ปีอะไรครับ2021นะครับ2ปีกว่าแล้วนะยังใช้งานปกตินะครับที่คันนี้เข้ามาเพราะว่าปลั๊กข้างล่างมันหลุดนะ ผมเห็นปลั๊กมันหลุดพอดีผมเลยเสียบให้จบครับไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ไม่เสีย สายพานไดชาร์จดังไหมครับ ดังอยู่เป็นอาทิตย์ละ เมื่อเช้าให้ช่างมานะ ช่างมางัดไขน็อตทีเดียวเองเรียบร้อย จะต้องใส่เข้าไปอย่างนี้เอาให้ถูกข้างนะข้างนี้อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งตัวหนอนนะ เราต้องเข้าอย่างนี้แต่ว่ามันดันไม่เข้าถ้าเป็นพลาสติกอ่ะมันพอฝืนได้แต่พอมันเป็นเหล็กอ่ะ มันฝืนไม่ได้ง่ายๆนะ ใช้พลาสติกนะครับอย่าใช้เหล็กนะใช้เหล็กหัวมันจะบี้ใช้พลาสติกนะเนี่ยผมใช้พลาสติก ดูนะ เหลืออีกนิดนึงนะครับต้องให้มันสุดเฟืองเลยนะไม่งั้นมันจะขัดกัน โอเคลงสุดเฟืองแล้ว เห็นไหม เท่านี้เป็นใช้ได้ครับอันนี้แหละที่ต้องการให้ดูวิธีการถอดกระจังนะครับผมได้มาจาก คนขับรถตู้คนขับรถตู้สอนผมมานะผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอกนะแต่ว่า มีลูกค้าดีๆเยอะ วิธีการถอดนะครับ จับที่ข้างนึงนะ กำมือแล้วก็ทุบตรงช่วงนี้นะครับ เห็นไหมหลุดแล้ว พอหลุดตรงนี้ปุ๊บดึงได้เลย อย่าไปง้างเขานะ ง้างเขาออกมาเลยอ่ะกิ๊บมันจะเสียนะครับจะเปลี่ยนหลอดไฟหน้าหรือจะเปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะครับให้ถอดอย่างนี้นะวิธีถอดโคมไฟนะครับ เอามือจับตรงนี้ ช่วงนี้นะมันจะมีที่ให้เราจับเหนียวอยู่หน่อยนึง เราก็ดึงตรงนี้ ดึงออกมาเลยครับ หลุดแล้ว เห็นไหม นี่ สายไฟโคมไฟเนี่ยเราถอดออกมาได้เลยนะเพราะเดี๋ยว ผมจะทำงานจากข้างล่าง เพราะฉะนั้นผมจะถอดอันนี้ออกไปเลยได้ไม่เกะกะ วิธีใส่กระจกนะวิธีใส่แผ่นกระจกนะครับดูนะ มันจะมีเขี้ยวบน จะมีเขี้ยวบนอยู่ไหมเขี้ยวบนเราจะต้องเสียบขึ้นอย่างนี้แล้วเราต้องกดลงไปอย่างนี้นะเขาจะมีเขี้ยวอยู่นี้ นะเดี๋ยวทำความสะอาดด้วย เอามือกดได้นะแต่อย่ากดเยอะ ฝืดมันล้างได้อยู่ นี่นะ ดูนะ เกี่ยวขึ้นไปอย่างนี้ นะพอเกี่ยวขึ้นไปปุ๊บได้ล็อกแล้วเรารู้มันได้ล็อกใช่ไหมเรากดลงไปเลย1 2จบแค่นี้ครับ โอเค คันนี้2 วันนะจบงานแล้วคันนี้เรียบร้อย
ยังไม่ถึงบ้านเลยนะรถวิ่งได้แค่เนี้ย ปัญหาคือรถมันเดินแค่3สูบนะครับรถไม่มีแรงนะแล้วก็ รอน้ำมันผมไปเนี่ย เกินครึ่งแล้วปกติมันไม่ถึงหรอก รถวิ่ง3สูบนะครับมันกินน้ำมันน่ะ ขับเร็วก็ไม่ได้เนาะเราก็กลัวรถอาการมันจะแย่นะ ตอนนี้ก็ถึงนี่แล้ว บางแสนแล้ว พอดีว่า แวะพักกลางทางด้วยนะครับหลับไปชั่วโมงกว่านะ ขับช้าแล้วมันง่วงก็เลยต้องค่อยๆจอดนอนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีรถลูกค้านะครับ Toyota Vigo นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับเป็น Vigo ตัวแรกนะครับ มีปัญหาอย่างนี้ ขับรถตรงๆแล้วแต่ไม่ดังต้องหักพวงมาลัยแล้วแต่ดังอยู่อย่างนี้บีบแต่ไม่ดัง เห็นไหม พอเอียงเนี่ยพอมาตรงนี้ดังเห็นไหม แต่อยู่อย่างนี้ไม่ดังเดี๋ยวเราแกะมาดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงนะ เนี่ย ขาตัวเนี้ย มันเตี้ย เพราะว่าเนี่ยมันตามอายุมันสึกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันสึกหมดแล้ว เราก็ขยับตัวนี้ อยู่ที่เดิมก็ดังแล้วเมื่อกี้ต้องหมุนพวงมาลัยนี่อยู่ที่เดิมก็ดังแล้วอ่ะเดี๋ยวลองสาวดู จบเรียบร้อย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。